สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มารายงาน ผล เลขชุด กับเพื่อนๆนะคะก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่โชคดีในวันนี้ด้วยค่ะส่วนท่านที่ ไม่โชคดีก็ขอให้โชคดีในโอกาสต่อไปนะคะ มาดูเลขชุดของเราค่ะชุด3ตัวตรงของเราถูกนะคะวันนี้ รางวัลออก935ชุด3ตัวตรงของเรามี593ค่ะ รางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลออก90ชุด6ตัวของเราไม่ถูกนะคะที่มี0ก็มีแต่06แต่ถูกออมสินนะคะวันนี้60เลขท้ายรางวัลที่1ออก35ค่ะ ชุด12ตัวของเราไม่ถูกนะคะ แต่ว่าโชคดีนะคะซื้อ34ไม่ได้ก็เลยซื้อ35ก็เลยถูก สรุปแล้ววันนี้ชุด3ตัวตรงของเราถูกนะคะ โชคดีค่ะ วันนี้ก็มารายงาน ผลกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราค่อยมาลุ้นกันใหม่งวดต่อไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮอตไม่ฮอตก็ไม่